นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กตัญญูรู้คุณสำคัญนัก เป็นประจักษ์คุณค่าควรยึดถือ กตเวทิตาคุณโลกเลื่องลือ สิ่งนั้นคือเครื่องหมายของคนดี ความกตัญญูช่วยชโลมโลกที่ร้อนให้ร่ม ชโลมจิตที่หมองให้ใส และชโลมใจที่ร้ายให้ดี มนุษย์มีคุณค่าคือการรู้จักทดแทนพระคุณ การกตัญญูจึงมีความสำคัญ อันนำมาซึ่งคุณธรรมที่เป็นเครื่องหมายของคนดี นั่นก็คือสัปปุริสธรรมเจ็ด ธรรมที่ช่วยประคองโลกไม่ให้ล่ม และประคองคนไม่ให้หยาบ ฉะนั้นแก่นสำคัญของความกตัญญูคือการรู้จักเหตุ เพราะจะช่วยให้เข้าใจผล การรู้จักตัวตนจะช่วยให้พอประมาณ การรู้จักการจะนำสู่การปรับตัว การรู้จักชุมชนจะนำสู่การช่วยเหลือ และการรู้จักบุคคลจะช่วยให้รู้จักการทดแทน คนดีจำต้องรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้อุปการะ รวมถึงแผ่นดินเกิด ด้วยการตระหนักรู้ ผ่านการรู้จักตนเองและสังคมอย่างมีเหตุผล มีวิจารณญาณ เพื่อจะได้ปฏิบัติตนให้สมกับการเป็นคนดี ดังนี้ หนึ่ง กตัญญูต่อผู้อุปการะ อันได้แก่บิดามารดา และผู้มีพระคุณ เมื่อยามเราเกิด ท่านประคองกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม ประหนึ่งสำนวนเปรียบเปยที่ว่า รินไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ความรักที่ท่านปลูกช่วยสร้างลูกให้เข้มแข็ง ยามนี้เมื่อลูกเติบโตขึ้น การตอบแทนความรักของผู้อุปการะ จึงเปรียบเสมือนการชโลมน้ำทิพย์ ให้ผู้มีพระคุณได้ชื่นฉ่ำหัวใจ และมีพลานามัยที่เข้มแข็งไปอีกแสนนาน ฉะนั้นการกตัญญูต่อผู้อุปการะ จึงเปรียบเสมือนการอุปถัมภ์พระในบ้านให้เจริญด้วย อายุวันนะสุขะพละนั่นเอง สอง กตัญญูต่อแผ่นดินเกิด ประเทศไทยคือประเทศที่ธำรงซึ่งความสงบสุข ด้วยรากฐานวัฒนธรรมความเจริญที่สั่งสม ช่วงเวลาก่อร่างความเป็นปึกแผ่นของชาติ ชาติไทยในที่นี้ประกอบด้วยสถาบันสำคัญ ได้แก่ชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งทั้งสามส่วนล้วนเกื้อหนุนคนในชาติที่หลากหลายให้ร่มเย็น ช่วยดับเข็ญความทุกข์ยากให้สลาย ฉะนั้นการกตัญญูต่อแผ่นดินเกิด จะช่วยธำรงไว้ซึ่งความสงบสุข และความสามัคคี อันนำมาซึ่งวิถีของคนดีที่พึงปฏิบัติ เพื่อตอบแทนชาติ ที่ให้ผืนดินพักพิง ให้ศาสนาครองใจ และให้กษัตริย์ไทยเป็นศูนย์รวมในความรักและความสามัคคี ฉะนั้นการกตัญญูต่อแผ่นดินเกิด จึงเปรียบเสมือนการอุปถัมภ์ความศรีวิไล ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยไปอีกนานแสนนาน ถึงแม้โลกจะโลกาภิวัตน์ แต่สิ่งที่ชี้วัดค่าของคนดี คือการกตัญญูกตเวทีที่ยังคงอยู่ถาวร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ หากสังคมจะดีได้ ความกตัญญูคือหัวใจสำคัญ และถ้าหากสังคมจะก้าวหน้าได้ การกตเวทีคือการปฏิบัติที่เป็นแก่นสำคัญเช่นกัน ฉะนั้นวันนี้ที่จะกลายเป็นวันข้างหน้า สังคมเดิมที่จะกลายเป็นสังคมใหม่ ความกตัญญูกตเวที ทั้งต่อบุพการี ผู้อุปการะ รวมถึงแผ่นดินเกิด คือรากฐานหัวใจของคนดีที่แท้จริง เกิดเป็นมนุษย์จงอย่าลืมทดแทน พระคุณท่านมากแสน ควรรู้กตเวที กตัญญูรู้คุณสำคัญนัก ล้วนเป็นหลักความดีมีครบถ้วน ทดแทนชาติบุพการีที่สมควร คนดีล้วนปฏิบัติอย่างแท้จริง